สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้สวยฮาพารวยนะคะนัตตี้ก็จะมีเคล็ดลับมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ วันนี้สิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะนิสัยของคนนะคะ มันชอบอะไรคะ มันชอบโทษคนอื่นค่ะ นี่คือสิ่งที่ ทุกคนน่าจะเป็นนะคะ บางครั้งนะคะ บางครั้งนะคะ แต่ถ้าเราเป็นบ่อยๆจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าการที่เราโทษคนอื่นนะคะ แล้วทำอะไรแล้วไม่สำเร็จนะคะ เราเราก็จะชอบโทษคนอื่นบอกว่าเป็นเพราะคนนี้ทำให้เราไม่สำเร็จ เป็นเพราะสิ่งนี้ถึงทำให้เราไม่สำเร็จนะคะ จริงๆคือมันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่นะคะ มันเราอย่าไปโทษใครค่ะ เราอย่าไปโทษใคร เพราะว่าจริงๆแล้วมันเริ่มจากที่ตัวเรานะคะ เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราเป็นคนที่กลัวนั่นเองนะคะ กลัวนะคะ เพราะว่าเรากลัวคนว่าให้เรานะคะ ดูถูกเรานั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือแรงผลักดันต่างหากนะคะ ถ้าเรามองว่าวันนี้เป็นการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ เราจะไม่โทษใครค่ะ เราจะไม่โทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ค่ะ เราจะไม่โทษใครทั้งนั้นค่ะ เราต้องดูที่ตัวเราเอง เรากลับมาดูที่ตัวเราเอง ว่าวันนี้ทำไมเราทำงานแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ เริ่มจากที่ตัวเราไม่ได้พัฒนาตัวเอง เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วเราไม่ยอมที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเข้ามานะคะทำงานนะคะทำงานในธุรกิจของเรานะคะ เราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่จะยอมรับนะคะยอมรับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เริ่มแรกค่ะ ทุกคนต้องมาเรียนรู้ค่ะตั้งแต่สินค้าแผนการตลาดและทุกอย่าง ในบริษัทนะคะในบริษัทนะคะ ถ้าเราอยากเก่งนะคะในธุรกิจที่เราทำเราก็ต้องเข้ามาค่ะ เราก็ต้องเข้ามานะคะ เข้ามาเพื่อที่จะ มาเรียนรู้นะคะ แล้วเราก็จะเก่ง เราก็จะเป็นนะคะ อย่างที่ที่คนที่เขาทำแล้วสำเร็จได้จริงๆนะคะ เริ่มจากที่เรานะคะ เริ่มจากเราล้วนๆค่ะ ล้วนๆนะคะ แล้วเราพอเราเก่งปุ๊บเนี่ย เราจะรู้เลยค่ะว่า เฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า เฮ้ย เราก็เก่งนี่หว่า เราไม่ธรรมดานี่หว่า นี่ไงคะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจกับตัวเองใช่ไหมคะ นี่นัตตี้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกแบบนั้นนะคะ รู้สึกแบบนั้นเมื่อก่อนเคยมองว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมเรา เราแบบเจอ upline ไม่ดีนะคะ เจอบริษัทไม่ดี เจอสินค้าไม่ดีนะคะ เราก็จะพูดแบบนี้ค่ะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเราอยากเก่ง เราอยากเป็น เราอยากสำเร็จ เราต้องเรียนรู้ทุกอย่าง และเราต้องเก่งทุกอย่างด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ คือผู้นำนะคะ คำว่าผู้นำ เราจะเป็นทุกอย่าง เราจะทำได้ทุกอย่าง และเราก็จะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้นด้วยค่ะ เราจะไม่มีข้ออ้าง และเราก็จะลงมือทำนะคะ ลงมือทำนะคะ จริงจังค่ะ อย่างจริงจังนะคะ แล้วเราก็ชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ สำคัญมากๆนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เรารู้จัก รักตัวเองด้วยค่ะเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะเราต้องรักตัวเองให้เป็นด้วยค่ะเพราะว่าการรักตัวเองนะคะเราก็จะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วพอเรามีชีวิตที่ดีนะคะเรามีชีวิตที่ดีนะคะเราก็กล้าที่จะแบ่งปันนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้นะคะนั่นก็เหมือนวันนี้นัตตี้ได้รอดแล้วค่ะนัตตี้ได้รอดแล้วค่ะนัตตี้ก็เลยมาบอกทุกคนนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จแล้วเราพบกันในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรักนะคะจุ๊บ